ครับก็อย่างที่เราทราบดีอยู่นะครับว่าองค์กรเราใหญ่มากนะครับมีพนักงานประมาณ หกพัน คนเศษๆได้นะครับนี่ไม่รวม outsource นะครับไม่รวมลูกจ้างชั่วคราวครับถามว่าถ้าเราอยากให้บริการที่ดีๆนะครับเหมือนกับเราไปออกรบนะครับ เราจะ สอนกองทัพที่ให้ไปรบอย่างไรกันดีครับ จริงๆกองทัพเนี่ยเราไม่ได้มีการกระซิบนะครับว่าตอนออกรบแล้วต้องแทงทางซ้ายแทงทางขวานะครับจะต้องโยนลูกระเบิดตอนไหนนะครับกองทัพใหญ่ๆที่พวกเราเคยเห็นเนี่ยถ้าเป็นตอนกลางวันเราก็ต้องมีธงรบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ทหารในกองทัพเขาก็ดูธงตอนกลางวันตอนกลางคืนอาจจะไม่มีแสงเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องดูคบเพลิงเท่าไหร่ดูเสียงค้องเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้กองทัพเราเนี่ยสามารถเคลื่อนเคลื่อนที่ไปตีเมืองได้อย่างมีพลังมีพลานุภาพครับการที่เรามีวัฒนธรรมองค์กรที่มีความเข้าใจกันใน ในทุกๆคนในองค์กรนะครับแน่นอนครับองค์กรเรามีทั้งคนขี้เกียจมีทั้งคนขยันมีทั้งคนบ้าบิ่นมีทั้งคนมีวินัยเต็มไปหมดนะครับถ้ากองทัพเนี่ยเรามูฟไปทั้งกองทัพได้ครับคนที่ขี้เกียจคนที่ไม่อยากทำงานเขาเห็นเพื่อนๆไปแล้วนะครับเขาก็จะไม่ล้าหลังครับในทางกลับกันคนที่อาจจะมีจิตใจที่ดีนะครับแต่ว่ามีความคิดที่อาจจะ aggressive หรือว่าก้าวร้าวนิดนึงนะครับก็จะไม่บุกไปข้างหน้าแล้วไปตายคนเดียวนะครับงั้นถ้า การที่องค์กรเรามีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับเป็นธงรบมีค้องนะครับมีไฟนำทางนะครับองค์กรเราก็สามารถเคลื่อนไปด้วยกันพร้อมๆกันไม่มีคนบ้าบิ่นนะครับที่ไปเร็วและตายอยู่คนเดียวและไม่มีคนขี้เกียจที่อยู่ข้างหลังและกินแรงเพื่อนๆครับพวกเราเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรเข้าใจ core value หรือค่านิยมกันดีพอหรือยังครับถ้าเข้าใจนะครับเราเคลื่อนตัวไปพร้อมกันนะครับแล้วองค์กรเราจะเกิดพลังไม่มี อาวุธที่ไหนนะครับมีพลังเท่ากับพลานุภาพของคนในองค์กรนะครับเชื่อผมนะครับ